โพชฌังโคสติสังฆาโต
ธัมมานังวิจโยตถานวิริยัมเปติปัสสัทธิโบจังคาจตถาปเรสามาทุเปขโบจังคาสเตเตสัพพทัสสินาโมนินาสัมมาทัคคตาภาวิตาบาหุลิกตาสังวัตันติ
คำว่าบุญ บุญแปลว่าความดี บุญแปลว่าความดี ถ้าพูดไปให้เข้าใจจริงๆ บุญคืออาหารใจ คนเราประกอบด้วยกายกับใจ กายเราก็ต้องให้อาหาร ให้อาหารมันถึงอยู่ได้ ถึงจะผ่องใส จิตใจก็ต้องการอาหารเช่นเดียวกัน อาหารใจนั้นก็คือบุญ พอได้ทำบุญแล้วเนี่ยจิตใจผ่องใส จิตใจอิ่มเอิบ เพียงแต่ว่าเราให้อาหารใจถูกหรือไม่ ถ้าเราให้อาหารไม่เป็น มันก็ไม่ได้ ไม่ได้ผล เหมือนคนขยันตักน้ำลดต่อไม้ ขยันยังไงต่อไม้ก็ไม่งอกงาม ฉันใดเหมือนคนทำบุญ ถ้าทำบุญไม่ถูก บุญก็ไม่เกิด บุญนั้นมันอยู่ที่ใจ ดังนั้นจิตผ่องใสนั่นเลยคือบุญ เราตั้งใจมาวันนี้ ก็หวังว่ามาทำบุญ และบุญนั้นอยู่ที่ใจ บุญนั้นเป็นเพื่อนแท้ เพราะเราทำบุญแล้วเนี่ย บุญอยู่กับเรา บุญไม่สามารถที่ให้ใครมาแย่งชิงอะไรไปได้ บุญนั้นอยู่ในโลกนี้ก็ได้พึ่งพา ไปโลกหน้าก็ได้อาศัย ก็มีแต่บุญเท่านั้น อย่างอื่นไปไม่ได้ ถ้าทางศาสนาพุทธ คือพุทธเจ้าสอนว่า บุญนั้น คือสิ่งที่จะชำระจิตใจให้สะอาด บุญนั้นเป็นเพื่อนแท้ บุญนั้นเป็นสิ่งที่จะนำสิ่งที่ดีที่งามมาสู่ตัวสู่ตน ดังนั้นจึงไม่ควรจะกลัวบุญ ดังนั้นบุญยิ่งสะสมมากเท่าใด ก็ย่อมนำสุขมาให้มากเท่านั้น คำว่าบุญนี้คือความดี แม้แต่ศาสนาอื่นๆ ด้วยความเคารพกัน ไม่ว่าคริสต์ อิสลาม หรือฮินดู ต่างก็สอนให้ทำบุญ เพราะเราทำบุญคือความดี ความดีนั้นจะทำให้เราไปพบความสุขที่ยั่งยืนนะ ไปยั่งยืน ถ้าเป็นคริสต์แล้วก็จะได้ไปอยู่กับพระเจ้า เพราะสิ่งที่เคารพกราบไหว้ ถ้าคนไม่ดีก็ไม่สามารถจะอยู่กับพระเจ้าได้ พระเจ้าท่านก็ให้โอกาส ดังนั้นการทำบุญนั้น ทุกคนเกิดมาก็ปรารถนาอยากจะมีบุญ ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ การจะทำบุญอย่างนี้ต้องเสียสละ เห็นประโยชน์แต่ส่วนรวม สละความเห็นแก่ตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เมื่อเรามาพร้อมกันทำบุญในวันนี้ ก็ขออ้างองคุณพระศรีรัตนตรัย และบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกๆพระองค์ จงมาดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกรักษา เราท่านทุกคนได้มีความสุขความเจริญ มีสุขภาพใจที่ดีที่ผ่องใส เพื่อจะได้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานของพนักงานของทุกคน ได้มีแต่ความสุขความเจริญเป็นเบื้องหน้า คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดในทางที่ชอบที่ประกอบด้วยธรรม ก็ขอจงสำเร็จตามที่ปรารถนา เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณปุณสารสมบัติ จงทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ
ปัจจโย สัพเพธัมมา